สวัสดีค่ะหมอสริษาจากคลินิกฟื้นฟูหัวใจนะคะวันนี้จะมาแนะนำเรื่องของการฟื้นฟูหัวใจระยะที่2ค่ะการฟื้นฟูหัวใจระยะที่2หลักๆแล้วก็คือการออกกำลังสำหรับผู้ป่วยโรคหัวใจหลังจากที่ออกจากโรงพยาบาลกลับบ้านไปแล้วนะคะโดยที่มีบุคลากรทางการแพทย์อย่างเช่นแพทย์หรือว่านักกายภาพบำบัดเนี่ยช่วยร่วมดูแลอยู่ด้วยนะคะซึ่งคนที่จะได้ประโยชน์จากการฟื้นฟูหัวใจก็มีตั้งแต่คนไข้โรคหัวใจขาดเลือดทั้งที่ได้รับการผ่าตัดรักษาด้วยยาหรือว่าสวนหัวใจนะคะคนไข้ที่เป็นโรคหัวใจเต้นผิดจังหวะหรือว่าหัวใจลิ้นหัวใจรั่วได้รับการผ่าตัดลิ้นหัวใจหรือผ่าตัดเปลี่ยนหัวใจหรือหัวใจล้มเหลวอะไรเหล่านี้ก็คือได้ทั้งหมดนะคะโดยที่มีหลักฐานว่าการฟื้นฟูหัวใจเนี่ยสามารถที่จะช่วยให้คนไข้เหล่านี้เนี่ยตายน้อยลงกลับมานอนโรงพยาบาลซ้ำน้อยลงแล้วก็มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นและที่สำคัญก็คือสามารถที่จะช่วยให้คนไข้เนี่ยกลับไปทำกิจกรรมที่ต้องการอย่างเช่นงานอาชีพหรือว่างานอดิเรกหรือว่ากีฬาที่ชื่นชอบอะไรเหล่านี้เนี่ยได้มากขึ้นเต็มศักยภาพที่คนไข้คนนั้นสามารถที่จะกระทำได้นะคะเมื่อคนไข้มาถึงที่คลินิกเป็นครั้งแรกนะคะก็จะได้รับการตรวจประเมินโดยแพทย์เวชศาสตร์ฟื้นฟูนะคะจากนั้นก็จะมีการทดสอบเดิน6นาทีนะคะเพื่อที่จะประเมินความสามารถในการออกกำลังของคนไข้นะคะโดยที่การเดิน6นาทีเนี่ยคนไข้ไม่จำเป็นต้องเดินจนครบเวลานะคะอาจจะเดินแค่ 1-2 นาทีถ้าเหนื่อยก็หยุดพักได้ถ้าหากคนไข้คนนั้นสามารถที่จะมาออกกำลังที่โรงพยาบาลได้ก็จะได้รับการนัดหมายให้มาออกกำลังที่โรงพยาบาลสัปดาห์ละ1ครั้งร่วมกับโปรแกรมการออกกำลังที่บ้านด้วยนะคะเป็นเวลารวมทั้งหมด8สัปดาห์โดยที่ในวันที่มาที่โรงพยาบาลเนี่ยก็จะมีการดูแลการออกกำลังโดยแพทย์เวชศาสตร์ฟื้นฟูและนักกายภาพบำบัดที่เชี่ยวชาญทางด้านการฟื้นฟูหัวใจโดยเฉพาะนะคะแล้วก็มีการติดคลื่นไฟฟ้าหัวใจมีการวัดชีพจรความดันโลหิตแล้วก็ระดับความเหนื่อยตลอดการออกกำลังนะคะเพื่อที่ถ้าหากมีปัญหาอะไรขึ้นมาเราก็จะทราบได้ทันทีเพื่อความปลอดภัยสูงสุดของผู้ป่วยนะคะโปรแกรมการออกกำลังเมื่อมาถึงนะคะก็จะเริ่มจากการยืดเหยียดกล้ามเนื้อแบบเบาๆเพื่อเป็นการอบอุ่นร่างกายนะคะแล้วก็จะตามด้วยการออกกำลังแบบแอโรบิกอย่างเช่นการปั่นจักรยานอยู่กับที่นะคะปั่นจักรยานมือเดินสายพานหรือถ้าใครเดินสายพานไม่ได้ก็อาจจะเป็นการเดินทางราบนะคะแล้วก็ตามด้วยการยืดเหยียดกล้ามเนื้อเพื่อคูลดาวน์ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยโปรแกรมการออกกำลังที่เราให้เนี่ยก็จะปรับเปลี่ยนไปตามความสามารถของผู้ป่วยแต่ละคนนะคะถ้าออกกำลังได้มากก็ทำมากออกได้น้อยก็ทำน้อยไม่ต้องกลัวว่ามาถึงแล้วจะทำไม่ไหวนะคะเรามีผู้ป่วยตั้งแต่อายุ 20 จนถึง 90 ปีนะคะแล้วก็ทุกรายเนี่ยสามารถที่จะได้รับประโยชน์จากการฟื้นฟูหัวใจได้ทั้งหมดนะคะตั้งแต่คุณตาที่จากนั่งรถเข็นมาสามารถที่จะ มาเดินออกกำลังด้วย walker ที่บ้านได้นะคะหรือว่าไปจนถึงคุณครูสอนเทนนิสที่กลับไปสอนเทนนิสได้หลังจากที่มีหัวใจล้มเหลวอย่างรุนแรงมาแล้วนะคะเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นใครมีความสามารถระดับไหนเนี่ยถ้าหากว่าเป็นผู้ป่วยโรคหัวใจก็สามารถที่จะมาให้เราประเมินเพื่อที่จะให้โปรแกรมการออกกำลังที่เหมาะสมได้นะคะ ถ้าหากว่าเป็นผู้ป่วยในสามารถแจ้งกับแพทย์เวชศาสตร์ฟื้นฟูที่ดูแลอยู่ได้เลยนะคะ หรือว่าถ้าเป็นผู้ป่วยนอกเนี่ยสามารถติดต่อได้ที่ห้องตรวจเวชศาสตร์ฟื้นฟูตึกภปรชั้น 2 หรือโทรศัพท์สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เบอร์โทร 02-256-4000 ต่อ 81407 ในวันและเวลาราชการนะคะ